สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ที่ ไอ ดี Serve สี่เก้าเก้า นะครับ ไอ ดี นี้ เป็น ไอ ดี จะทำลูเกียนะครับ ก็ วันนี้มีกิจลูเกียมาพอดี เราจะไปลองจับกันนะครับ ตั๋วเรามีอยู่สักเท่าไหร่นะ มีกิจลูเกียดำมานะครับวันนี้ เราจะไปจับกันที่ลูเกียดำนะครับ เดี๋ยวค่อยมาจับไปที่ระดับสูงเลย มีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เราจะลองรีหานะครับ เพราะเห็นมีคนขิงมาแล้วแหละว่าจับได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> มันแหว่งแหว่งว่ะ <laughs> งงงแคปรูปไปก่อน ดีกว่าไหม เดี๋ยวค่อยแคปดีกว่า มันแหว่ง เรารีหาลูเกียดำนะครับ มันจะมีกิจลูเกียดำ ตัวหนึ่ง แล้วก็ ไอหมาหินน่ะ มันชื่ออะไรนะ ลูกาลูกันมั้ง ใช่ป่ะ นั่นแหละ เราจะมาหาพวกมันกัน มีตั๋วอยู่ร้อยกว่าใบนะครับ จะรีหาได้ไหม เราก็วัดดวงกันไปเลยครับ ถ้าได้มานี่คือ ได้ทีมบินเลยนะ ยังไม่มาครับ ยังไม่มานะครับ ยังไม่มานะครับ ไปอีก ไปเรื่อยๆ อ่า เต็มแล้ว ใส่แล็ปท็อปไปก่อน อ่า แล็ปท็อปเต็ม ต้องเอาออกมาก่อนดิแบบนี้ ถ้าแล็ปท็อปเต็มใช่ไหม เพราะเดี๋ยวมันจะจับไม่ได้ เราก็ไปตีบวกย่อยไปเลยครับ ย่อยใส่ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ผมเอาไว้ใช้ตีบอสนะ ใช้ตีบอสกับลงวุ่นวาย หลายคนจะงงว่าผมปั้นไว้ทำไม ตีบอสค่อนข้างหวือหวาเลยครับ ไอดีนี้อันดับผมอยู่ที่ สิบกว่าหรือยี่สิบกว่านี่แหละ แต่ตีบอสได้ อันดับสี่หรืออันดับห้าเนี่ยครับ เต็มที่ก็อยู่ที่เจ็ดที่แปด ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้หวือหวามากเลยสำหรับตีบอสนะ ผมแนะนำเลยล่ะ ย่อยไปเยอะ ย่อยไปอีก หมดแล้ว อัพ skill ก่อน เดี๋ยวเราก็ไปรีกันต่อครับ เหลือกี่ใบแล้วเนี่ย เหลือร้อยกว่า จัดไป ไปยาวๆ ไปอีก นี่ก็คือว่าถ้าไม่มีคนขิง ผมก็ยังไม่มารีนะ กลัวมีปัญหา <laughs> เห็นมีคนขิงมาแล้วไง โอ้โห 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 โอ้แม่เจ้า ยังไม่มานะครับ ได้ไข่ฟ้า โอเค พอได้ อยากได้ไข่ม่วงมากกว่านะ ใครแชทมา ผมอัดคลิปอยู่ครับ ยังไม่สะดวกรับนะครับ โอ้โห ไม่ออกจริงนะเนี่ย ทั้งหมา ทั้งแมว ทั้งอะไรไม่ออกเลย อะไรมันจะปานนั้น ได้ไข่ฟ้ามาอีก ได้ไข่เขียว ผมยังงงไอ้ตัวว่างๆนั่นมันคือตัวอะไร <laughs> เดี๋ยวค่อยอัดคลิปไป เดี๋ยวค่อยเอาคลิปไปแจ้งเพจ เวลากี่โมงนะ เก้าโมงครึ่ง ใช่ไหม เพราะเวลาไปแจ้งรายละเอียดเพจเราต้องแจ้ง รายละเอียดเขาให้ครบนะครับ ว่าเรารีกี่โมง เหมือนเน็ตจะช้า เหมือนมันจะออกมาแล้วเลยหรือเปล่า กำลังเชื่อมต่อ <laughs> โอ้ไม่เจ้า เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ดีนะ เวลามันค้างเงี้ย เราอย่ารีบ อย่ารวนนะครับ ค่อยๆดู เดี๋ยวพลาดนะครับ ไปย่อยก่อน อือหือย่อยเกินยี่สิบตัวไม่ได้นะครับ บวกเข้าไปเยอะ อัพ skill ด้วย อัพเลเวลด้วย อ่าไปต่อกันครับ น่าจะหลายใบแล้วนะ หมดไปแล้วห้าสิบครับ มันจะออกให้ที่ใบเท่าไหร่กันเชียว มาแล้วปิกาจูผีตามมาหลอกหลอนอีกแล้ว ไปต่อไปต่อ ปิกาจูผีอีกแล้ว เฮ้ยไม่ออกจริงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรกันขึ้น ไม่มาจริงเว้ย สวยแล้วสวยแล้ว ของเรามีอยู่กี่ใบนะร้อยสี่สิบกว่าใช่ปะ ไม่มา ไม่มี ไม่ได้ หายไปไหนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าตัวเองอันนี้ ยังไม่มานะครับ จ้าเอ๋ ยังไม่มาอีก ยังครับยังยัง ยังไม่มาอีก ยังไม่มาอีก มาแต่ปิจูผีครับ <laughs> โอ้แม่เจ้า เออ <laughs> พอถอนหายใจยาวๆสักทีหนึ่ง ก็หมดไปเกือบร้อยแล้วนะครับ เห็นเห็นกันอยู่นะครับ <laughs> เริ่มจะขำไม่ออกแล้วล่ะ อีหยังวะ ไปต่อครับ หมดไปเกือบร้อยแล้วครับ หืม อะไรมา แมงมุมน้ำ โอ้โหไม่มาจริงครับ ครบร้อยใบเลยนะครับ ต้องบอกกันว่าเราครบร้อยใบไปแล้วนะครับ เรารีไปจนครบร้อยใบแล้วครับ ร้อยกว่าแล้วครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเกี่ยวกับ วี ศูนย์ ด้วยหรือเปล่านะ <laughs> ออกยากออกเย็นเหลือเกิน ไม่ออกครับ ยังไม่มาครับ ยังไม่มีครับ อืม เข้าไปสุ่มหาไอ้นี่กัน หาตัวสุ่ม เมื่อกี้เห็นมีคนมาแจ้งว่าเซิร์ฟแปด เซิร์ฟหนึ่งถึงสิบหกออกง่าย ผมไม่รู้ว่าออกง่ายแค่ไหนนะครับ แต่หนึ่งถึงสิบหกผมมีแล้วไง ผมแลกมาแล้ว โคตร fail เลยอะ เฮ้ย จนจะหมดแล้วเนี่ยร้อยกว่าใบเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอ้แม่เจ้า ไม่มาจริงเว้ย ไม่มีครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีอีกแล้วครับ จนเต็มนะครับ เออ ขอถอนหายใจอีกที <laughs> ลุ้นจนเหนื่อยครับ ก็คลิปนี้เราจะมารีหาไอ้นี่อย่างเดียวเลยนะ ไม่คิดทำอย่างอื่นเลยนะ ก็อย่าง ไอ ดี หลักผมอยู่ หนึ่งสามเจ็ด ใช่ป่ะ อันนั้นก็ไม่เคยได้อะไรกับเขานะครับ ก็เลยมาลองที่ สี่เก้าเก้า ดีกว่า ส่วนเซิร์ฟใหม่ๆเขาว่ามันออกง่ายอยู่นะ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ้าวไปต่อ เหลืออีกแปดใบ เขาว่าใบสุดท้ายมันชอบจะออก ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะ ยังไม่มาครับ ยังไม่มาครับ ใกล้จะใบสุดท้ายแล้วครับ ยังไม่มานะครับ ใบสุดท้ายก็ไม่ออกครับ เราต้องไปสุ่มช่วยแล้วล่ะ หาตั๋วเพิ่ม หมุนเข้าไป อ่ะ ได้มาอีกแปดใบ ได้ไปแปดใบ นะได้ไปสิบนะ ทีนี้ดวงดีนะทีรีหาไม่เจอนะ อ่ะออกดีจังเว้ย <laughs> ออกตัวดีจังเว้ย ว้า ออกกระตัวเลยเว้ย ว้าว ว้าว <laughs> เหมือนจะให้จับอย่างเดียวเลยนะเนี่ย ใช่ไหม ออกแต่ตัวอย่างเดียวเลยจะให้จับอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ ใจคอโหดร้ายมากเลยนะ มีกระตุก <laughs> มีกระตุก โอ้โห กระตุกเด้งหนีด้วยโคตรขี้โกงเลย ได้หลายเจ็ดสิบไป เอาไปกัน แล้วกับหมดนี่ก็สองร้อยกว่าใบนะเนี่ย ต้องรอก่อนต้องรอก่อน เน็ตจะตก ยังไม่มาครับ ยังไม่มานะครับ ยังครับ ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เจอครับ ไม่มีครับ เย็ดเคออกมาสักทีเถอะจะแอบทำไมนักหนาเนี่ย โอ้โห โอ้โห เหมือนจะมาเหมือนจะมาหรือเปล่า ไม่ใช่ ยังไม่มาครับ ก็ยังนะครับ ก็ยังอีกนะครับ ยังไม่โผล่ครับ มาแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่มีแล้ว เฮ้ยหรือมันบั๊กเนี่ย หมดนี่ก็สองร้อยกว่าใบแล้วนะ หรือมันบั๊กครับท่านท่านผู้ชมทั้งหลาย บวกเข้าไป บวกเข้าไป หารับกิจกรรมก่อน เดี๋ยวค่อยหาใช้อีกพันเพชร หมดนี้ก็สองร้อยกว่าใบนะจ๊ะที่รัก ไม่มาจริงๆครับ ไม่มานะครับ ไม่มาอีกนะครับ โอ้ยบางคนทำไมออกง่ายๆจัง ดวงผมไม่มีจริงๆนะไอ้ดวงเรื่องรีอะไรพวกนี้นะ เริ่มเครียดความเครียดเริ่มครอบงำครับ ปิกาจูผีมาถี่ๆนะครับ น่ะปิกาจูผีมาอีกแล้ว <laughs> ตามหลอกหลอนกันจริงๆ ตกใจไข่เขียว ยังไม่มานะครับ ค้างอีกครับ ยังไม่มาครับ มาสักทีเถอะพี่เอ๋ย ตัวอะไรก็ไม่มาเลยนะครับ ตัวตามกิจเนี่ยไม่โผล่มาสักตัวเลยนะครับ อย่างที่เห็นเห็นนะครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่มีสักตัวนะครับ ตัวตามกิจ เฮ้ย ไม่ออกสักตัวเลยเนี่ย ตัวตัวในกิจเนี่ย มาแล้วมั้ง มาหรือเปล่า ไม่มา <laughs> โอ้แม่เจ้า เต็มอีกแล้ว เหลืออีกแปดใบ เออ เหนื่อยครับ เหนื่อย ลุ้นเหนื่อย บวกไปก่อน ตรงนี้เยอะ ย่อยไปแล้วสองตัว อ่ะ ไปต่อครับ แปดใบสุดท้าย จะได้รู้กัน ว่ามันจะมาไม่มา เฮ้ย ไม่ออกจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย ไม่มาจริงๆเลย อ่ะเหลืออีกใบหนึ่งคงต้องพอแล้วครับเอาไว้เผื่อรีได้นะครับ จับของฟรีก่อน ก็หมดแล้วครับสองร้อยใบ ไม่เห็นแม้แต่เงาเลยนะครับ หมดแล้วครับสองร้อยใบ จบกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม ไปซับน้ำตาก่อน <laughs> อ่ะค้างอีก แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ